ข้อที่หนึ่ง
ใช่
อันนี้คือข้อที่สอง เชื่อมคำว่าอะไร
เชื่อมคำว่า
และ เอาเหตุกับเหตุเชื่อมคำว่าและตรงนี้เหรอ
อ่า แล้ว ใช่ครับ
แล้วเขาเอาเหตุกับผลเชื่อมคำว่าอะไร
คำว่าหรือ
โอ้เชื่อมคำว่าอะไรก่อนจะเล่นเกมนะเอาเหตุกับผลเชื่อมคำว่าอะไร
ไม่รู้กูใช้ท่าแล้ว
กุ้งนาง เอาเหตุกับผลเชื่อมคำว่าอะไร โอ้ เอาเอาเหตุกับผลเชื่อมคำว่าอะไร หมูกระทะชาบู เอาเหตุกับผลเชื่อมคำว่าอะไรอ่ะใครตอบได้ยกมือ เอาเหตุกับผลเชื่อมคำว่าอะไร
ท่าแล้ว
ยกมือยกมืออายก
จะเปลี่ยน
เชื่อมคำว่าอะไรเหตุกับผล
ท่าแล้ว
ถ้าแล้ว
มันถึงเจ็ด
อันนี้เป็นภาคเหตุใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม เพราะนั้นต้องเอาภาคเหตุกับผลเชื่อมคำว่าอะไร
ถ้าแล้ว
ถ้าแล้วแต่เธอเชื่อมอะไร
หรือ
หรือ
ก็ต่อเมื่อ
อันนี้เชื่อมคำว่าอะไรเนี่ย เหตุกับผลเนี่ย
ก็ต่อเมื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อท่าแล้วท่าแล้ว
ลูกศรหัวเดียวอะไร ถ้าแล้วใช่ไหม เออ เชื่อมคำว่าถ้าแล้ว น้องเฟิร์น น้องเฟิร์นเชื่อมคำว่าอะไร
ท่าแล้ว
ถ้าแล้วลูกศรหนึ่งหัวอะไรคะ ถ้าแล้วใช่ไหม เออ ถ้าแล้ว อ่ะดูสิ อันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย ที่ครูบอกว่าไม่ต้องแก้คำว่าไม่ต้องแก้คือให้ปรับปรุงแก้ไขงั้นเธอไม่ได้ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ครูถึง อันเนี้ยเธอต้องเชื่อมคำว่าถ้าแล้วครูอยากเห็นโจทย์ เพราะว่าเหตุข้อที่หนึ่งกับเหตุข้อที่สองเนี่ยเธอไม่ได้เชื่อมคำว่าอะไรเลยและ หรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ แต่เธอเอาเหตุสองเหตุเนี่ยมาเชื่อมคำว่าและใช่ไหมแต่เราก็ต้องเอาเหตุกับผลเชื่อมคำว่าอะไรถ้าแล้วอันนี้อะไร กินก๋วยเตี๋ยวจะกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยว กับไม่กินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อแล้วสรุปแล้วจะกินอะไรวันนี้คะ
ถ้าแล้วกินข้าวค่ะกินข้าว
อ่ะแล้วไม่เห็นสรุปอ่ะ
อ๋อต้องเขียนสรุปด้วยใช่ไหม
ใช่ สรุปเราไม่กินอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวผลคืออะไร
กินก๋วยเตี๋ยวกับไม่กินก๋วยเตี๋ยวผลคือกินข้าว
แล้วพีแทนอะไร
กินก๋วยเตี๋ยว
คิว
กินข้าว
อ่ะแล้วไม่เห็นเขียนพีเขียนคิวก่อนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเขียนตรงตรงโจทย์อะเหรอครู
ใช่ ต้องเขียนอย่างนี้ก่อน เนี่ยพีแทนอะไรคิวแทนอะไรก่อน
เขียนข้างนี้ได้ไหม?